สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับข่าวสารจาก Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับวันนี้มีเรื่องราวของ รถไฟ Kiha 40 แล้วก็ Kiha 48 ที่ทางญี่ปุ่นเขาจะ ส่งมอบให้เราอีกจำนวน 20 คันนะฮะหลังจากก่อนหน้านี้ได้ ส่งมอบ Kiha 183 ให้เรามา 17 คัน ซึ่งตอนนี้ก็นำเที่ยวทำขบวนท่องเที่ยวต่างๆได้2ชุดแล้วนะครับทำไป 8 คัน วันนี้เราก็มาพูดถึงการประมูลขนตู้รถไฟรุ่น Kiha 40 แล้วก็ Kiha 48 นะฮะซึ่งสำนักข่าวอิสราแล้วก็ทางเมเนเจอร์ออนไลน์ก็เอามาโพสต์ข่าวไว้นะครับว่า มีการประมูลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะส่งผลการประมูลไปให้ทางคมนาคมนะฮะ ผลการประมูลในประมูลเสร็จไปตั้งแต่ 7 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา แต่ว่า ยังไม่ทราบนะครับว่าใครประมูลได้เพราะว่ายังไม่ได้ลงนามก็รอให้เขาลงนามแล้วก็ส่งให้คมนาคมทราบก่อน หลัง ซึ่งเขาก็เปิดเผยรายละเอียดนะฮะอยู่ในเว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยก็มาเปิดเผยรายละเอียดอยู่ ว่าการจะขนย้ายเนี่ยต้องขนย้ายภายใน 330 วันนะฮะซึ่งคำนวณออกมาแล้วครับประมาณกุมภาปีหน้า โดยในช่วงวันที่ 26 กันยายน จนถึง 3 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานะฮะการรถไฟ ก็ได้ประกาศรับฟังคำวิจารณ์ร่างขอบเขตงานหรือว่า TOR โครงการจ้างขนรถดีเซลรางปรับอากาศรุ่น Kiha 40 แล้วก็ Kiha 48 จำนวน 20 คันจากประเทศญี่ปุ่น ราคากลางนั้นอยู่ที่ 49,171,000 บาท ด้วยวิธี ประกวดราคาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-bidding นะฮะและเบื้องต้นก็ ทราบอย่างไม่เป็นทางการนะครับว่ามีผู้ที่ประกวดราคาได้ตัวแล้วนะครับเสนอราคาต่ำสุดอยู่ที่ 48,600,000 บาท เรามาดู ขั้นตอนนะฮะ ขั้นตอนที่เขาจะส่งให้เราภายใน 330 วันหลังจากลงนาม โดยทั้งหมดนะฮะก็จะแบ่งเป็น 3 งวด โดยงวดที่1เนี่ยผู้รับจ้างก็จะต้องขนส่งรถดีเซลรางปรับอากาศจำนวน 20 คัน จากย่านสถานีเมืองอาคิตะขนส่งไปยังเมืองนิงาตะประเทศญี่ปุ่นหรือว่าสถานีอื่นๆตามที่กำหนดภายใน 120 วันนับจากวันลงนามในสัญญาจ้างนะฮะแล้วก็งวดที่2นี่ผู้รับจ้างก็จะต้องขนส่งรถดีเซลรางปรับอากาศจำนวน 20 คันนี้จากท่าเรือเมืองนิงาตะหรือว่าสถานที่อื่นๆตามที่กำหนดมา ขนส่งไปยังท่าเรือแหลมฉบังศรีราชาชลบุรีภายใน 120 วันนับจากวันที่ดำเนินการงวดที่ 1 แล้วเสร็จนะฮะคืองวดที่ 1 เสร็จ ก็นับต่อไปเลยอีก 120 วันนะฮะแล้วก็งวดที่ 3 ผู้รับจ้างก็จะต้องขนส่งรถดีเซลรางปรับอากาศเจ้า Kiha 40 แล้วก็ 48 เนี่ยออก จากท่าเรือแหลมฉบัง ขนส่งมอบพัสดุที่สถานีรถไฟแหลมฉบัง ศรีราชาชลบุรีภายใน 90 วันนับจากวันที่ดำเนินการเสร็จของงวดที่ 2 นอกจากนี้นะฮะผู้รับจ้างก็ยังจะต้องรับประกันสินค้าระหว่างขนส่งจากประเทศญี่ปุ่นจนถึงท่าเรือแหลมฉบังในกำหนดระยะเวลา 330 วันนับจากวันที่รับรถไฟจากประเทศญี่ปุ่นมายังท่าเรือแหลมฉบัง ที่บ้านเรา ก็รวมแล้วประมาณ 330 วันนะฮะนับจากวันลงนามก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะลงนามแต่ถ้าคำนวณ 330 วัน มีการลงนามปีนี้ก็ประมาณเขาประมาณกันไว้ว่าประมาณกุมภา อาจจะมีเกินนะไม่มีนาก็ได้ไม่แน่ใจ รถดีเซลราง Kiha 40 ก็เป็นรถที่ดำเนินการโดยการรถไฟแห่งชาติญี่ปุ่นหรือว่า JNR ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 แล้วก็ควบคุมการเดินรถโดยบริษัท Japan Railway Group โดยให้บริการในพื้นที่ชานเมืองและก็ชนบทในญี่ปุ่นนะฮะโดย Kiha 40 นั้นใช้ทดแทนรุ่น Kiha 10 แล้วก็ตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมา รถไฟรุ่นนี้ก็ ใช้งานโดยบริษัทรถไฟเอกชนอื่นนะฮะ น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆหลังจากกลุ่ม Japan Railway เลิกใช้บริการซึ่งเมื่อกลางปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยทางการญี่ปุ่นก็มีแนวคิดบริจาคให้ไทยแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่เราต้องออกค่าขนส่ง ใครเขาจะออกให้เลยเนาะ ให้ฟรีแล้วเราก็ต้องไปขนส่งเอาเอง จากภาพประกอบนะครับภาพประกอบนี่จากวิกิพีเดียนะที่หาได้ เราจะ มองไม่ออกแล้วว่า 40 กับ 48 นะต่างกันยังไงบางคนมองแล้วสองรุ่นต่างกันยังไง คือ Kiha 40 เป็นรถที่มีห้องขับทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มีห้องน้ำ เท่ากับว่าเขาสามารถขับ คันเดียวได้เลยนะฮะทำกระบวนคันเดียวไปกลับได้เลยเพราะว่ามีห้องขับทั้งสองฝั่งส่วน Kiha 48 เนี่ยจะมีห้องขับฝั่งเดียว แต่ก็จะมีรุ่นย่อยออกไปอีกนะฮะเป็นรุ่นซีรีส์500แล้วก็ซีรีส์ 1,500 โดยรุ่น 500 นี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวรถส่วนรุ่น 1,500 เนี่ยจะไม่มีห้องน้ำเลย ย่อยออกไปอีกสำหรับรุ่น Kiha 48 แต่ยังไงถ้า 40 ก็คือมีห้องขับ2ฝั่ง 2ฝั่งนี่คือไม่ต้องประกบแล้วฮะวิ่งคันเดียวก็ได้ ไม่รู้จะการรถไฟจะไปวิ่งที่ไหนนะครับตอนนี้ก็ต้องมารอดู ให้เขาขนขึ้นเรือก่อนดีกว่าแล้วค่อยว่ากันเดี๋ยวข่าวคงออกมาเรื่อยๆแล้วครับผมก็ตามดูอยู่มีคนถามอยู่เรือเรื่องนี้ถึงไหนแล้วขึ้นเรือหรือยัง นี่เพิ่งจะได้ผู้ประมูลนะฮะ แล้วพอได้ผู้ประมูลแล้วก็ยังไม่ได้ลงนามด้วย ก็ต้องรอดูกันนะครับเดี๋ยวลงนามรอเขาประกาศมาอีกทีหนึ่งรอหลายๆอย่าง ขั้นตอนเอกสารทางราชการก็เยอะนะครับ เอาเป็นว่าเรารอ Kiha 40 แล้วก็ Kiha 48 ซึ่งเป็นรถแบบมองเป็นรถทางการทูตระหว่างไทยญี่ปุ่นก็ได้นะฮะส่งมอบให้กันซึ่งรถนั้นยังใช้ได้ดีอยู่ด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีบ้านเราจะได้มีรถใหม่ๆคนญี่ปุ่นตามมานั่งรถไฟบ้านเราเยอะนะฮะโดยเฉพาะ Kiha 183 นี่ตามมาถ่ายรูปตามมานั่ง ซื้อตั๋วเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยโอ้เยอะครับหลายคนนี่ชื่นชอบมาก Kiha 183 ก็เป็นหนึ่งความสำเร็จอีกรุ่นหนึ่งนะที่เขาส่งมาให้เราแล้วก็ ไม่ดองนะครับไม่ดองสำหรับ Kiha 183ส่วนรุ่นอื่นดองนะฮานามาสึนี่ดองจอดโอ้ขึ้นสนิม ใบไม้ขึ้นเถาวัลย์เลื้อยเพิ่งจะส่งไปซ่อมที่วิหารแดงนี่ก็ใกล้น่าจะใกล้เสร็จแล้วครับปีหน้าน่าจะได้เห็นกัน ก็ มีเรื่องมาชวนเล่าชวนคุยเพียงเท่านี้แหละครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ วันนี้ก็สวัสดีครับ